รู้ทันข่าวเล่าทันทีในช่วงนี้นะครับ มีแจ้งเตือนนะครับ application ของ หก ธนาคารใหญ่นะครับ จะทำการปิดปรับปรุงระบบนะครับทำให้ไม่สามารถทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆได้นะครับ ในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ สิบสาม ถึงอาทิตย์ที่ สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ ดังนั้นนะครับจึงขอให้ผู้ใช้บริการธนาคารทั้ง หก แห่งนะครับ คือธนาคารกรุงศรีอยุธยาครับ ไทยพาณิชย์ กรุงไทย ออมสิน กรุงเทพและธกสนะครับ ขอให้ท่านนะครับเช็คกับทางธนาคารที่ตนเองมีบัญชีอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้การใช้บริการบน application สะดุดหรือไม่ได้รับความสะดวกครับ ก็ขอให้ติดต่อธนาคารนะครับของตนเองนะครับที่มีเงินมีทองไว้ในบัญชีไหนนะครับ ในธนาคารไหนนะครับ ติดต่อธนาคารนั้นได้เลยนะครับ